แป้ง DeraeyOfficial แป้งกันแก่ที่ใครๆก็ใช้ สินค้าขายดีทั้งทางทีวีและออนไลน์ ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน
生産面では良質の原料を使用し、そのため最新のスキンケア製品が完成し、肌を内側から保護し、栄養を与えることができます。私たちは製造過程で現代のテクノロジー、イノベーションを使用し、男性も女性も安心して高品質のものを使用できます。
นวัตกรรมใหม่ล่าสุด
ในเรื่องของมาตรฐานคุณภาพและมาตรฐานความปลอดภัยนะคะ ทางบริษัทของเราก็ใส่ใจเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบที่เริ่มต้นจากการผลิต จนเป็นสินค้าสำเร็จรูป กระบวนการผลิตของเราก็ทำให้สินค้าเรามีความสะอาด ผู้บริโภคทุกท่านมีความมั่นใจได้เลยค่ะ
ทดสอบกลุ่มตัวอย่างเพื่อคุณภาพที่ดีที่สุด
และนี่คือคลังเก็บสินค้าของเราครับ ที่จะให้คุณมั่นใจได้ในมาตรฐานการผลิตและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ DeraeyOfficial ครับ
การันตีคุณภาพด้วยรางวัลระดับเอเชียมากมาย แป้ง DeraeyOfficial แป้งกันแก่ที่ใครๆก็ใช้